รีวิวนะครับผมวันนี้อยู่กับ สวนยาง ของคนอื่นนะที่เรามาดูเนาะ เปลือกไม้ที่เขาเอาออกก็น่าจะประมาณไซส์นี้ตลอดเลย ก็ถือว่าไม่หนามาก ถือว่าเป็นมาตรฐานนะ เนี่ยดูประมาณนี้ ก็ ที่กรีดมาหน้ายางก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีตรงนี้ด้วย ส่วนนี้ก็เปลี่ยนเจ้าของกรีดคนกรีดใหม่แล้ว เมื่อก่อนจะเป็นพม่ากรีด ก็ตอนนี้ก็เป็นคนทั่วไป นี่ครับหน้าเขา ก็น่าจะจบที่หน้านี้แล้วนะ จบแค่รอบเดียวนะ อย่างนี้ก็น่าจะเอาได้ต่ออยู่ แต่อย่างเงี้ย ต้องรออีกนานกว่ามันจะสมานแผล หรือไม่อาจจะไม่สมานเลยอาจจะเป็นเหมือนหน้านี้ เปลือกไม้เปลือกไม้แต่นี่มี มีแก่นนิดหน่อย แก่นไม้เปลือกไม้ <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนเสียดายมากครับสวนนี้ ทุกต้นเลยแทบทุกต้นเลย สวนนี้ก็จะไม่มีการหยอดน้ำกรดนะเวลากรีด นี่ครับ หน้านี้ก็สวยหน่อย นี่ครับ เนี่ยครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นเนื้อใสๆเงี้ย ถือว่าน้ำยางไหลดีนะ เพราะว่ามันน้ำเลี้ยงมันจะดันลงมา เนี่ย ก็มีนิดหน่อยเข้าเนื้อเข้าเปลือกหน่อยๆประมาณนี้ แต่หน้าเนี้ยที่เปิดอ่ะ จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยเปลือกไม้ทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าใครมาเปิดกรีดแรกๆนะ นี่ครับ เนี่ยเปลือกไม้ทั้งนั้นเลย นี่ครับยางแบงนี้ก็ไม่ได้หยอดน้ำกรดนะทุกคน ไม่หยอดน้ำกรดนะ เวลาแกะไปขายนี่ก็จะเหม็นมากเลย แต่ยางแบงนี้ไหลดีนะ ต้นเขาก็สวยดีนะไม่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากประมาณนั้น เมื่อวานฝนตกนะวันนี้ก็เลยไม่ได้ทำงาน เมื่อวานไปดูยางของ เพื่อนร่วมอาชีพมา อันนี้ก็จะมาส่องหาเปลือกไม้ที่เราเอาออกนะเราก็จะออกประมาณนี้ เขาบอกว่าเอาออกขนาดนี้มันไม่ น้ำยางไม่ไหล เห็นไหมเปลือกไม้ที่เราเอาออก ประมาณนี้ ก็จะมีหนาบ้างบางบ้างนะทุกคน ก็ปะปนกันไปแล้วแต่วัน นี่ประมาณนี้ เปลือกไม้ที่เราเอาออก ก็จะมาดูหน้ายางที่เราเอาออกกัน หน้ายางของเราก็จะเป็นประมาณนี้ทรงนี้ไซส์นี้ มันไหลไม่ดีครับ เพราะว่ามันยังเป็นเนื้อทรายอยู่ เห็นไหมทุกคน ยังเป็นเนื้อทรายอยู่ ไม่ออกหรอก ก็น้ำยางที่ได้ก็ประมาณนี้ เจ็ดแปดวันแล้ว ก็ได้ขนาดนี้แหละ ไม่ได้เยอะ หน้ายางก็ประมาณนี้ ไม่ได้สวย อันนี้หน้ายางที่ว่ากรีดไปก่อนหน้านั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมทุกคน เป็นประมาณนี้เลย อันนี้แผลนี้คือเด็กน้อย หลานมันมา มันเอาหินมาทุบ น้ำยางไหลเลย ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่โดนแกล้งก็โดนหลานอะไรเงี้ย ต้นยางเราอะ ต้นนี้ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมทุกคน ก็ยังเป็นเนื้อทรายอยู่ มันไม่ได้เป็นเนื้อ เนื้อใสๆอย่างเขา ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะกรีดดีแค่ไหน ไม่ให้พยายามไม่ให้เข้าเนื้อ พยายามไม่ให้เข้าแก่นไม้ เพื่อไม่ให้มัน มันเสียสภาพ เพื่อฤดูกาลถัดไปนู่นจะได้มากรีดต่อนะ มันก็ยังเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นไหม มันปูดขึ้นมาเองมันนะ แล้วมันก็แตก ปูดแล้วมันก็แตก เป็นทุกต้นเลย ไม่ได้ว่าจะเป็นแค่ต้นนี้ต้นเดียว อันนี้เราลองทดลองดูว่าเปิดสามหน้าแม่งเลย เปิดสามหน้า สองวันเต็มถ้วยนะทุกคน เนี่ย แต่มันก็ยังปูดปูดอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคน ปูดปูดเลย เป็นแทบทุกต้นเลยนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันก็จะปูดปูดขึ้นมา ปูดปูด อันเนี้ยมันเข้าเนื้อไม้ อันเนี้ยเข้าเนื้อไม้ มันเลยเป็นอย่างงี้ แต่ที่ปูดปูดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นตาไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ปูดปูดขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้ ประมาณนั้น ต้นแตกหมดแล้ว ประมาณนี้นะทุกคน ไม่มีอะไรมาก นี่ก็มารีวิว รีวิวให้ดู บางต้นก็ไหลดี บางต้นก็ไหลไม่ดีนะ แล้วแต่สภาพ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันก็จะเริ่มแตกๆขึ้นมาแล้ว มันแตกแล้วมันก็จะปูดขึ้นมา แตกแล้วมันก็จะปูด ก็จะปูด เนี่ยมันก็จะปูดปูดเงี้ย เป็นตาไม้หรือเปล่าต้นยางประมาณยี่สิบกว่าปีนะ เพิ่งเปิดได้แค่หน้าเดียว เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นตาไม้ อันนี้ที่โดนมีดบาดประมาณนั้นทุกคน ไม่มีอะไรมาก เราจะมาทิ้งท้ายกันที่ต้นนี้ ดูว่าเปิดไปสามหน้านะ เนี่ยเปิดแค่ประมาณสามฝ่านิ้ว ฝ่านิ้ว สี่ฝ่านิ้ว <laughs> พูดผิด ทิ้งท้ายกันด้วยการเปิดหน้าแบบนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าผมลองทำแล้วมัน มันไหลไม่ดี คือตอนแรกมันไหลดีอยู่แหละ แต่ว่าพอหลังจากนั้นมาพอได้ขนาดนี้น้ำยางมันเริ่มหาย น้ำยางมันจะมีอยู่แค่หน้าล่างหน้าเดียว หรือไม่ก็มีอยู่แค่หน้านี้ มันจะมีอยู่แค่หน้าใดหน้าหนึ่ง ถ้าทำอย่างเงี้ย ให้แทงเหงือกดีกว่า ที่เขาบอกว่าแทงเหงือกอะที่ว่าเปิด เปิดข้างบนตรงเนี้ย เปิดไล่ขึ้นไปอะอย่างงี้มันดีกว่า อย่างนี้คือไม่ดีไม่แนะนำมันเปลืองหน้ามันเสียหน้าเฉยๆ อันนี้ผมลองทำดูเฉยๆนะ